สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับ ช่องมีรีวิวมาโชว์นะครับ ก็มีสาระ มาฝากกันอีกเช่นเคยครับผมวันนี้ จะมา สาธิตนะครับ มาแนะนำวิธีการถอด ไฟตัวนี้นะครับ ไฟด้านหน้า ไฟส่องแผนที่ครับ แล้วก็มีช่องที่เก็บแว่น นะครับ ช่องใส่แว่นนะครับ ช่องนี้ใส่แว่น นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็คือไฟ เปลี่ยน ไม่ใช่ไฟส่องแผนที่ ผมเรียกไฟส่องแผนที่นะครับ บางคนก็อาจจะเรียกเป็นอย่างอื่น อันนี้ผมก็ ไม่แน่ใจนะครับ ก็ ตัวนี้นะครับ ก็อันนี้ผมเปลี่ยนหลอดเรียบร้อยแล้ว นี่เปลี่ยนเป็นหลอดไฟ LED ไปแล้ว สีขาวนะครับ ก็วิธีแกะตัวนี้ ไม่ยากเลยนะครับ ตัวนี้ไม่ยาก ตัวนี้จะเป็นแค่หมุดล็อกนะครับสี่มุม ล็อกไว้เฉยๆนะครับ ไม่มีอะไรเลย ไม่มีน็อตยึดอะไรทั้งสิ้นเลย วิธีแกะก็ง่ายมากเลยครับ แค่เราสอดเข้าไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็ดึงลงมานะครับ จะดังกึก ดึงทีละหมุดก็ได้ครับ ครับผม ครับผม 4 หมุดเสร็จปุ๊บก็จะหล่นลงมานะครับ ก็ระวังสายด้านนี้นะครับ จะมีสายอยู่ด้านซ้ายนี่ระวัง ตอนดึงเราดึงกระชาก ถ้าดึงกระชากด้านซ้ายด้านนี้ อย่าดึงกระชากแรงเพราะมีสายไฟอยู่ นะครับ ด้านซ้ายต้องระมัดระวังนิดนึง เดี๋ยวสายไฟขาดกันเราเวลาเรากระชากแรงๆนะครับ ก็จะออกมาลักษณะอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ดูด้านหลังนะครับ ส่องกับด้านหลังครับผม ด้านหลังนี่ก็จะมี ตัวนี้ครับ นี่คือหลอดไฟครับ นี่ถอดหลอดไฟก็ ใช้วิธีการบิดนะครับ บิดลงมาอันนี้อยู่ปกติอย่างนี้ใช่ไหมครับ ก็บิดลงอย่างนี้ครับ แล้วก็ดึงขึ้นอย่างนี้ครับ นี่หลอดไฟผมเปลี่ยนมาแล้ว ใส่หลอด LED ไปแล้วนะครับ ก็ใส่กลับแล้วก็บิดกลับครับผม อีกข้างนึงก็เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกัน ก็คือบิดเหมือนกัน ทำลักษณะเดียวกัน นะครับ แล้วก็ดึงออกนะครับ ที่ใส่ก็เหมือนเดิม นะครับ ครับผม เสร็จแล้วก่อนที่จะใส่กลับเข้าไปนะครับ เวลาเปลี่ยนหลอดแล้ว ให้ลองก่อนนะครับ หลอดติดไหม เพราะบางที หลอดอาจจะไม่ติด บางทีเราอาจจะใส่กับขั้วนะครับ เราอาจจะใส่กับขั้วนะครับ ลองก่อน นะครับ ถ้าติดแล้วเราก็ใส่กลับเข้าไปได้เลยครับ ที่ใส่กลับก็ง่ายครับ ก็ตรงข้ามกับวิธีดึงมาดึงลงมาก็คือก็ดันกลับเข้าไป นะครับ ก็ดันให้มันดังกึกนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็ดันเข้าไป ครับดันตามมุม ครับแค่นี้ครับ ก็แน่นแล้วนะครับ ถอดง่ายมากครับตัวนี้ นะครับ วันนี้ก็มีสาระมาฝากกันเท่านี้นะครับ ถ้าชอบ กดถูกใจกดแชร์กดติดตามให้ช่องผมด้วยนะครับ มีรีวิวมาโชว์ครับผม วันนี้เท่านี้ครับสวัสดีครับ